ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน
ถึงเวลาไปของข้าพระองค์แล้วพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งเหนือธรรมาสน์พระองค์ดำริว่าจักให้พระสารีบุตรแสดงฤทธิ์แล้วจัก แล้วจึงลุกจากธรรมาสน์พระองค์ก็เสด็จบ่ายพระพักไปยังพระคันธกุฎีแล้วประทับยืนบนบัลลังก์แก้วมณี ฝ่ายพระเถระกระทำประทักษิณเวียนสามครั้งถวายบังคมในที่สี่แห่งแปลว่ากราบสี่ทิศกราบข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวาและข้างหลังพระพุทธเจ้ากราบพระพุทธเจ้าสี่แห่งด้วยกัน เสร็จแล้วก็กราบทูลว่า เหนือจากนี้ไปหรือถอยหลังจากนี้ไปนับได้หนึ่งอสงไขยกำไรแสนกับ ข้าพระองค์นั้นหมอบอยู่แทบเท้าของพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสีสัมมาสัมพุทธเจ้าปรารถนาจะพบพระองค์ นะตั้งความปรารถนามาเพื่อจะมากราบเท้าพระองค์เนี่ยนะอย่างนี้ตั้งความปรารถนามาหนึ่งอสงไขยแสนกับ ความปรารถนานั้นของข้าพระองค์สำเร็จแล้วข้าพระองค์เห็นพระองค์แล้ว นั่นเป็นการเห็นครั้งแรกเนี่ยนะตอนที่เห็นอริยสัจตรัสรู้ตามนะนะแต่ว่าบัดนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้ายต่อไปจะไม่มีการเห็นพระองค์อีกไม่ได้พบปะเจอเจอกันอีกแล้วเนี่ยนะ แล้วก็ประคองอัญชลีรุ่งเรืองที่ประชุมด้วยทัศนขสโมทานเราประชุมเล็บประชุมเล็บประชุมนิ้วสิบนิ้ว กลับบ่ายหน้าไปจนพ้นทัศนวิสัย กล่าวว่าตั้งแต่บัดนี้ไปขึ้นชื่อว่าการไปการมาในฐานะไรๆด้วยอำนาจการจุติปฏิสนธิไม่มีเสร็จแล้วก็ถวายบังคมลา นะพันการมามามาเกิดอีกแล้วก็ไปไปด้วยจุติแบบนี้ต่อไปไม่มีแล้ว พอพระสารีบุตรกราบบังคมลาเสร็จมหาปฐพีก็หวั่นไหวจนถึงน้ำรองแผ่นดิน พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสกับเหล่าภิกษุผู้ยืนล้อมอยู่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงไปส่งพี่ชายของพวกเธอเถิด ภิกษุทั้งหลายก็พากันไปจนถึงซุ้มประตู ซึ่งซุ้มประตูพระเชตวันน่ะนะพระเถระก็กล่าวว่าหยุดเถิดผู้มีอายุ พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทเนี่ยนะอย่าประมาทนะคำว่าไม่ประมาทก็คือเจริญศีลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นรักษากุศลศีลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญบริบูรณ์เจริญสมาธิที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเจริญสมาธิรักษาสมาธิทำสมาธิที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญบริบูรณ์งอกงามยิ่งขึ้น นะเจริญปัญญาที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นรักษาปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญงอกงามบริบูรณ์ต่อไปเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วก็ให้ภิกษุเหล่านั้นกลับไปตนเองก็ไปพร้อมกับบริษัทเนี่ยนะบริวารประมาณห้าร้อย ฝ่ายพวกผู้คนชาวบ้านทั้งหลายก็พากันติดตามร่ำให้รำพันว่า แต่ก่อนพระผู้เป็นเจ้าจาริกไปแล้วก็กลับมาแต่ครั้งนี้เป็นการไป ไปรับแล้วก็ไม่กลับมาอีกเนี่ยนะเป็นการไปแบบไม่กลับ พระเถระก็กล่าวว่าผู้มีอายุทั้งหลายพวกท่านอย่าประมาทสังขารทั้งหลายก็เป็นเช่นนี้แหละเนี่ยนะขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ให้ผู้คนเหล่านั้นกลับไป ครั้งนั้นพระสารีบุตรผู้อ่านะอนุเคราะห์ผู้คนตลอดเจ็ดวันในระหว่างหนทางเรียกว่าเดินทางเจ็ดวันถึงนาลกะคามในเวลาเย็น แล้วก็หยุดพักอยู่ที่โคนต้นไทรใกล้ประตูบ้าน เดินทางเจ็ดวันนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะจากเชตวันหรือสาวัตถีมาที่เพราะมันต้องผ่านราชคฤห์มาจนถึงมานาลันทาเนี่ยนะ มานาลกะ ครั้งนั้นหลานชายของพระเถระชื่ออุปเรวตะก็ออกไปนอกบ้านไปพบพระเถระเข้าไปหาพระเถระแล้วไหว้แล้วก็ยืนอยู่พระเถระก็พูดกับหลานชายว่า ย่าของเจ้าอยู่ในเรือนหรือเนี่ยนะหลานชายก็ตอบว่าขอรับกับผมพระเถระก็บอกว่าเจ้าจงไปบอกว่าเรามาที่นี้แล้ว ทีนี้เมื่อย่าถามเอ่อเขาก็ถามว่า เออถ้าหากว่าย่าถามว่าเพราะเหตุไร เจ้าก็จงบอกย่าว่าได้ยินว่าพระสารีบุตรเนี่ยนะพระเถระจะพักอยู่ในบ้านนี้วันเดียวจะขอนอนคืนเดียวในบ้านนี่แหละแต่ก็ต้องจัดห้องนอนน้อยที่เกิดแล้วก็จัดที่อยู่สำหรับภิกษุอีกห้าร้อยรูปเนี่ยนะแสดงว่าบ้านใหญ่มากเลยนะจะให้แขกพักได้ห้าร้อยเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ฝ่ายหลานหลานพระสารีบุตรก็ไปบอกว่าย่า นะคุณลุงฉันมาแล้วย่าก็ถามว่าเดี๋ยวนี้คุณลุงอยู่ไหนล่ะบอกอยู่ใกล้ประตูบ้านก็ถามว่ามาองค์เดียวหรือว่าภิกษุอื่นมาด้วย หลานก็บอกว่ามีภิกษุมาด้วยห้าร้อยรูป ย่าก็ถามว่ามาทำไม นะย่านี่แหมคนไม่มีศรัทธานะคนไม่มีศรัทธาบอกโอ้ดีใจลูกมาบอกไม่บอกมาทำไมกันตรงนั้น หลานก็บอกเรื่องนั้นให้ฟังบอกว่าเนี่ยเขาอยากจะมาขอนอนอยู่ห้องน้อยคืนนึงเหมือนกัน นางพรามณีก็คิดภาษาคนไม่ได้ศึกษาคำสอนบอกว่าทำไมเนาะจึงต้องสั่งให้จัดสถานที่อยู่สำหรับภิกษุถึงห้าร้อยอุ้ยมากันทำไมเยอะแยะตั้งห้าร้อย เขาเนี่ยนะบวชเมื่อตอนยังเป็นหนุ่มสงสัยอยากจะสึกในตอนแก่มั้ง เพราะฉะนั้นจึงให้จัดห้องที่เกิดแต่ก็ไม่ขัดนะก็ไม่ขัดลูกอะไรนะแล้วก็แล้วแต่ลูกนะแต่ว่าไม่ชอบหรอกแต่ว่าความที่รักลูกนะก็แล้วแต่ลูกเถอะก็จัดที่อยู่ให้พระภิกษุประมาณห้าร้อยรูปเสร็จแล้วก็ตามประทีปจุดประทีปนะประทีปน้ำมันไว้สำหรับพระเถระต้อนรับพระเถระ พระเถระกับภิกษุทั้งหลายก็ขึ้นไปยังปราสาทเข้าไปสู่ห้องที่เกิดแล้วก็นั่ง ครั้นแล้วก็ส่งภิกษุทั้งหลายไปด้วยกล่าวว่าท่านจงไปยังที่อยู่ของพวกท่านเถิด ภิกษุเหล่านั้นไปแล้วอาพาธก็ได้เกิดขึ้นแก่พระเถระนะพระเถระพระสารีบุตรก็ป่วยมากเลยนะความเจ็บปวดก็กำเริบขึ้น โรคลงโลหิตหมายความว่าอาเจียนออกมาเป็นเลือดถ่ายออกมาเป็นเลือดเป็นเวทนาใกล้ตายภาชนะหนึ่งรองภาชนะหนึ่งชักออกเรียกว่าโหเรียกว่าทั้งอาเจียนทั้งเลือดออกมาเลยแหละงั้น นางพรามณีก็คิดว่าความเป็นไปแห่งลูกของเราเนี่ยไม่เป็นที่ชอบใจของเราอะนะแม่ที่ไหนเนาะจะเห็นจะมีความสุขที่ลูกเป็นอย่างนั้นอะนะ ก็ยืนพิงประตูอยู่ที่ห้องของตนหลายคนเนี่ยบอกถ้าเห็นลูกเป็นอย่างนี้จะทำใจยังไง ทำใจยากเหมือนกันนะ ต่อจากนั้นมาท้าวมหาราชทั้งสี่นะเช้าจาตุมมหาราชทั้งสี่ก็ตรวจดูว่าพระธรรมเสนาบดีอยู่ที่ไหน ก็รู้ว่าบัดนี้พระพระเถระเนี่ยนอนอยู่บนเตียงที่ปรินิพพานในห้องน้อยที่เกิดในนาลกะคาม ท้าวมหาราชก็คิดว่าจักไปดูท่านเป็นปัจฉิมทัศนะ จะไปพบท่านขอเห็นท่านเป็นครั้งสุดท้ายปัจฉิมะเนี่ยสุดท้ายว่างั้นทัศนะการเห็นขอดูขอพบขอเห็นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็พากันมายืนไหว้ พระเถระก็ถามว่าท่านเป็นใคร ท้าวมหาราชก็บอกว่าพวกเราเป็นท้าวมหาราชเจ้าข้า พระสารีบุตรก็ถามว่าทำไมมาทำไมก็บอกมาเป็นคิลานุปถากจะมาขออุปถากว่างั้นจะมาขอบำรุงขอดูแลขอรักษาพระเถระก็ส่งไปว่าช่างเถิดคิลานุปถากคนที่อุปถากเราเนี่ยมีอยู่แล้วไปเถอะกลับไปเถอะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วงเหมือนกัน ท้าวมหาราชไปแล้วท้าวสักกะก็จอมเทพก็มาโดยนัยยะเหมือนกันก็มาจะมาขออุปถากพระสารีบุตรบอกไม่ต้องหรอก พอท้าวสักกะไปแล้วท้าวสุยามเนี่ยนะท้าวสุยามท้าวสันดุสิตท้าวสุนิมท้าวสวัสดีก็มากัน นะตลอดจนถึงมหาพรหมก็พากันมาพระเถระก็ให้เทวดาทุกชั้นฟ้าเนี่ยกลับไป ฝ่ายนางพรามณีเนี่ยนะพอเห็นพวกเทวดามาและไปก็คิดว่า พวกเหล่านั้นเนี่ยเป็นใครหนอ จึงมาไหว้แล้วไหว้อีกมากราบแล้วกราบอีกซึ่งบุตรของเราแล้วก็จากไป แล้วก็ไปยืนอยู่ที่ห้องของพระเถระถามว่าเป็นอย่างไรพ่อจุนทะ นะนะพระมหาพระมหาจุนทะเถระก็บอกเรื่องนั้นให้ฟัง พระ พระมหาจุนทะก็ไปเรียนพระสารีบุตรว่ามหาอุบาสิกามาขอรับ พระเถระก็ถามว่าทำไมจึงมาผิดเวลาเนี่ยนะทำไมมาผิดเวลาล่ะ นางพรามณีก็ตอบว่าจักมาเยี่ยมลูกมาเยี่ยมเจ้าสิลูกก็ถามว่าพวกใครเนี่ยมาก่อนแม่ก็ถือโอกาสถามเลยนะพอลูกตอบว่ามาเยี่ยมนะก็ให้โอกาสเสร็จแล้วแม่ก็เลยถามว่าแล้วใครที่มาคนแรกล่ะ พระเถระก็บอกท้าวมหาราชทั้งสี่อุบาสิกา นางพรามณีก็ถามว่าพ่อเจ้าเป็นใหญ่กว่าท้าวมหาราชทั้งสี่องค์อีกหรือ อุบาสิกาก็พระเถระตอบว่าท้าวมหาราชนั้นอ่ะก็เป็นเหมือนคนวัดนั่นแหละตอนที่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระพุทธมารดาท้าวมหาราชนี่ก็ถือดาบมาคอยอารักขาแล้วเนี่ยนะอารักขาตั้งแต่อยู่ในครรภ์เพราะฉะนั้นก็เหมือนคนงานวัดนั่นแหละเหมือนทหารยามนี่แหละ ทีนี้ถาแม่ก็ถามต่อไปว่าลูกท้าวมหาราชเหล่านั้นกลับไปแล้วแล้วใครมาอีกล่ะก็บอกว่าท้าวสักกะจอมเทพนะนะ โอ้เจ้านี่ใหญ่กว่าท้าวสักกะอีกหรือเจ้าท้าวสักกะจึงมากราบเจ้า อุบาสิกาท้าวสักกะนั้นก็เหมือนกับสามเณรถือของ เมื่อพระศาสดาของเราเนี่ยลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ถือบาตรและจีวรลงมา พระสารีบุตรไม่พูดเรื่องของตัวเองเลยนะ พูดแต่เรื่องพระพุทธเจ้าตลอดอ้างแต่พระพุทธเจ้าตลอดเพราะว่าเขารู้ว่าแม่ของตัวเนี่ยจะบรรลุด้วยการแสดงพุทธคุณเนี่ยนะเมื่อฟังพุทธคุณคาถาแล้วจะบรรลุเพราะฉะนั้นก็จะถามเรื่องอะไรก็ดึงลงไปหาพระพุทธเจ้าหมดอ่ะจะไม่บอกว่าเออท่านนี่ใหญ่กว่าพระพุทธเจ้ายังไงจะไม่พูดพูดแต่บอกว่าเนี่ย ตอนที่พระองค์ลงจากดาวดึงส์นะ พระ ท้าวสักกะก็เหมือนกับสามเณรถือของเนี่ยนะก็คือถ้าไปตอนที่พระองค์ประชวรเนี่ยนะที่เวฬุวนะเวฬุวคามเนี่ยตอนที่ป่วยในพรรษาเนี่ยที่พระองค์อาพาธหนักอ่ะที่จริงก็กระโถนหนึ่งกระโถนหนึ่งเข้ากระโถนหนึ่งออกเหมือนกันท้าวสักกะนะมาอุปถัมภ์ตอนนั้นแต่ว่าเรื่องก็ในในนี้ไม่ได้ยกมากล่าวเล่าละเอียดนะนะ ถามว่าเมื่อท้าวสักกะเสด็จกลับไปแล้วแล้วใครสว่างจ้ามาละลูกนะนะคือในที่สุดเนี่ยนะก็ไล่ไปเทวดาตามลำดับชั้นแล้วพระองค์ก็พระสารีบุตรก็บอกแม่ว่าอุบาสิกาผู้นั้นชื่อว่าท้าวมหาพรหม เป็นพรหมชั้นสุทธาวาส เป็นทั้งผู้มีบุญคุณเป็นทั้งครูของแม่จ้า อันนี้คราวนี้เอามาแบบมหาพรหมสุดยอดเลยนะท้าวพรหมชั้นสุทธาวาส แม่พระสารีบุตรก็ถามต่อไปว่า เจ้าเป็นใหญ่กว่าท้าวมหาพรหมอีกหรือจ้าอุบาสิกา ได้ยินว่าในวันที่พระศาสดาของเราประสูติท้าวมหาพรหมทั้งสี่ชื่อว่าใช้ตะข่ายทองเนี่ยมารับพระมหาบุรุษตอนที่พระโพธิสัตว์ประสูติใช่จำได้ไหมว่าพรหมนี่รับก่อนพรหมรับเสร็จก็ส่งให้เทวดาเทวดาเสร็จรับเสร็จมนุษย์ก็รับต่อเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพระมหาพรหมเนี่ยใช้ข่ายทองมารับพระมหาบุรุษ จึงก็ไม่ได้เล่าให้บอกว่าท้าวมหาพรหมเป็นต้นเหล่านี้ก็ยังมาอาราธนาให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมด้วยนะก็ยังไม่ได้กล่าวให้หมดนะ ครั้งนั้นเมื่อนางพรามณีคิดว่าบุตรของเรายังมีอานุภาพถึงเพียงนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นศาสดาของบุตรของเราเนี่ยจักมีอานุภาพสักเพียงไหนหนอ มันก็นางพอฟังแล้วโอ้โหขนาดลูกของเรานะทั้งเทวดาชั้นต่างๆก็มากราบมาไหว้มาขออุปถากทั้งท้าวมหาพรหมตามลำดับนั้นก็มากันหมดนะก็โหนี่ในขนาดลูกศิษย์นะแล้วพระพุทธเจ้าจะขนาดไหนเนาะพอคิดถึงพุทธคุณตามมาโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆพระพุทธเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะนะเป็นยิ่งใหญ่เหนือโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกนะคิดก็เลยปีติยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ยนะแต่นี่ก็ไม่เคยไม่ไม่ได้ทราบว่านางเคยเห็นพระพุทธเจ้าบ้างหรือไม่นะแต่ว่านางนี่มีปีติมากพอคิดถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า พระเถระก็คิดว่ามารดาของเราเนี่ยเกิดปีติโสมนัสบัดนี้เป็นเวลาเหมาะที่เราจะแสดงธรรมก็เลยคิดว่า จะคิดไปทำไมมหาอุบาสิกาหรือว่า นางพรามณีก็กล่าวว่า คือคือพระสารีบุตรถามว่าคิดเรื่องอะไรมหาอุบาสิกา นางก็บอกว่าบุตรของเรานะ มีคุณถึงเพียงนี้มีความสามารถขนาดนี้พระศาสดาผู้เป็นบุตรของเราเนี่ยนะจะมีพระคุณมากสักเพียงไหนหนอ อย่างนี้แล้วแม่ก็เลยคิดอย่างนี้นะลูก พระสารีบุตรก็กล่าวว่าท่านมหาอุบาสิกา สมัยที่พระศาสดาของเราประสูติ เนี่ยนะสมัยที่ออกมหาภิเนษกรมสมัยที่พระองค์ตรัสรู้สมัยที่พระองค์ประกาศพระธรรมจักรหมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหวอันนี้ก็เป็นการพูดถึงพุทธคุณว่าอานุภาพของพระพุทธเจ้านั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนขณะที่พระองค์เนี่ยนะปฏิจุติเคลื่อนจากสวรรค์ชั้นดุสิตปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระพุทธมารดาบัดนั้นสมัยนั้นหมื่นโลกธาตุก็มีแสงแสงสว่างอันโอฬารล่วงเทวานุภาพสว่างถึงโลกันตนรกแล้วก็หมื่นโลกธาตุนั้นก็หวั่นไหว ตอนที่พระองค์ประสูติจากพระครรภ์พุทธมารดาก็เหมือนกันตอนที่พระองค์ออกมหาภิเนษกรมออกบวชแผ่นดินก็หวั่นไหวตอนที่พระองค์ตรัสรู้อริยสัจตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแผ่นดินก็หวั่นไหวตอนที่พระองค์ประกาศพระธรรมจักรหมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหวแม้กระทั่งแสดงธรรมเทศนาตามที่ต่างๆอื่นอีกแผ่นดินก็หวั่นไหวเพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่าผู้ใดจะเสมอพระองค์ด้วยศีลเป็นไม่มีนะไม่มีผู้ใดจะสมบูรณ์ด้วยศีลเพราะพระองค์นี้สามารถปฏิบัติเจริญศีลรักษาศีลโดยที่ไม่มีต้องไม่ต้องมีใครสอนแล้วศีลของพระองค์พระองค์ก็ยังบัญญัติศีลบัญญัติเป็นปาติโมกขสังวรอินทรีย์สังวรปัจจยสานิสิตนิสิตศีลอาชีวปาริสุทธิศีลพระองค์นั้นเป็นผู้ไม่มีผู้ใดเสมอด้วยพระองค์ในเรื่องของสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิสมาบัติต่างๆไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ในเรื่องของปัญญาเนี่ยนะปัญญาต่างๆเช่นปัญญาอย่างที่กล่าววันก่อนว่าปัญญาหมวดสามคือ นะญาณที่ไม่ติดขัดในการสามญาณหมวดสี่ของพระองค์ก็คือญาณที่กำหนดกำเนิดสี่นะกำเนิดสี่เกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในเท่าใครเกิดเป็นโอปปาติกะเป็นต้นเป็นญาณที่กำหนดคติทั้งห้าและกรรมที่นำไปสู่คติห้าพระองค์มีอสาธารณญาณอีกเจ็ดประการแล้วก็พระองค์ขออภัยอาสาธารณญาณหกประการพระองค์ยังมีญาณที่แจ่มแจ้งในโพชฌงค์เจ็ดญาณที่แจ่มแจ้งในอริยมรรคมีองค์แปดญาณที่แจ่มแจ้งในอนุปุพพวิหารสมาบัติเก้าทศพลญาณสิบเป็นต้นเนี่ยนะพระพุทธญาณของพระองค์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดหรือแม้กระทั่งวิมุตติญาณญาณแห่งความหลุดญาณที่หลุดพ้นหรือปัจเจเวกขณะญาณที่พิจารณามรรคพิจารณาผลพิจารณากิเลสที่ละแล้วพิจารณากิเลสที่เหลือพิจารณานิพพานโดยละเอียดละออครบถ้วนเพราะฉะนั้นไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนกับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะในเรื่องศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ อันนั้นก็พุทธคุณบทว่าอนุตตโรเนี่ยนะอนุตตโรไม่มีผู้ใดยิ่งไปกว่า เสร็จแล้วก็กล่าวพระธรรมเทศนาอันประกอบด้วยพุทธคุณอย่างพิสดารเนี่ยนะก็ในบรรดาคนที่สรรเสริญพระพุทธคุณเนี่ยนะในพุทธศาสนาของเราเนี่ยพระสารีบุตรสรรเสริญมากที่สุดกว้างขวางที่สุดจากพระสูตรต่างๆที่พระสูตรพระสารีบุตรกล่าวสรรเสริญพุทธคุณแล้วเนี่ยนะบอกว่าฟังแล้วขนลุกเขาว่างั้นนะนะไม่ใช่มีสูตรเดียวเนี่ยมีอีกหลายสูตรด้วยกันเช่นสัมปสาทนียสูตรเป็นต้นแล้วก็ในปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยนะพระสารีบุตรก็กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้าอย่างกว้างขวางพิสดารและลึกซึ้งอย่างมาก เพราะเหตุอ่ะนะแล้วก็กล่าวแต่ว่าทั่วไปก็จะกล่าวว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ปกติแล้วถ้าคนที่เจริญอิติปิโสเข้าใจหลักการเนี่ยจะต้องบอกว่าอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชาจรณะสัมปันโนอิติปิโสภควาอ่ะนะโลกเออ โลกวิทูอิติปิโสภควาสุคโตอิติปิโสภควาอนุตตโรอิติปิโสภควาปุริสธรรมสารถิเป็นต้นเขาจะต้อง ขยายทุกคำอย่างนี้ก็แปลว่าแปลตามหลักก็ต้องแปลว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ก็คือแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับอรหันตคุณทั้งหมดแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ก็แจกแจงรายละเอียดว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไรแจกแจงรายละเอียดทั้งหมดว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะเนี่ยนะเช่นมีวิชาเพราะเหตุนี้มีจรณะเพราะเหตุนี้แบ่งเป็นหมวดสอง สาม สี่ ห้าก็ขยายอย่างกว้างขวางหาที่สุดไม่ได้เนี่ยนะแล้วก็แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระองค์ชื่อว่าสุขโตไปดีแล้วแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ก็คือโดยเหตุโดยประการโดยนัยยะต่างๆเนี่ยนะอธิบายได้อย่างกว้างขวางว่าพระองค์นี้เสด็จไปดีแล้วแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้หมายความว่าเพราะเหตุนี้เพราะปัจจัยนี้เพราะความสามารถต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้าจึงชื่อว่า พระโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกเนี่ยนะรู้โลกรู้แบบไหนรู้โดยประการใดๆแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อนุตตโรไม่มีผู้ใดมีคุณธรรมยิ่งไปกว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยนะเป็นปุริสธรรมสารถิผู้ฝึกบุรุษทั้งหลายโดยนัยยะต่างๆแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยเป็นพระศาสดาเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสอนใครที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเป็นต้นก็เพราะเพราะเหตุนี้เหตุนี้หรือว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระองค์ชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าความหมายของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้เพราะเหตุนี้เพราะปัจจัยนี้หรือว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้เป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมรัตนะเป็นต้น
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดา นำพาสู่พระนิพพาน